บางทีคนจรจัดอาจจะเข้ามาอยู่อ่าบ้านไม่ใช่บ้านกูสินี่บ้านใคร กูนี่แหละคนจรจัด ใครมันห้อยตู้เย็นเนี่ยมึงไอ้เหี้ยทะลึ่งนะเนี่ยเฮ้ยมันเปิดแล้วเห็นปะกูบอกแล้วว่ามันจะต้องออกมา เอ้าปิดทำควยกูยังไม่ได้เอากุญแจเลย เฮ้ย ใครอ่ะสวัสดีครับ คือ อู้ยเหี้ยกูเจอแต่นินจาชีวิตนี้ เฮ้ย ไฟเริ่มแดงแล้ว เฮ้ย เย็ดเคความสามารถล้นเหลือไปรายการเกมโชว์ไหมกูว่ามึงน่าจะได้หลายล้านนะเนี่ย มีรูมีรู โอ้ย หั่นหมูกุญแจอยู่ในเฮียนี้ปะเนี่ยต้องออกไป เฮ้ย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  เฮ้ยเฮียทอไอสัตว์ ไปแล้วนะ เอา ผีแบบนี้อะน่ากลัว ผีถือขวานน่ะไอสัตว์ ถ้ามันถือปืนน่ะน่ากลัวกว่านี้